ต้องพัฒนาให้ดีกว่าเก่า
ผมช่วยดิ
ปรับปรุงระบบประปา
ผมจะถ่ายวิดีโอ
แก้ไขระบบ
ผมไม่ช่วยเอาเปรียบเพื่อนอีก
โดยปรับปรุงเพื่อติดตั้งระบบแอร์แวร์ระบบสองท่อ แต่เดิมใครใช้ท่อเดียว รู้สึกสองท่อจะ work กว่า ก็เลยลองปรับดู
โอ้ยมันไถนาเลยเว้ย
ขุดรื้อของเก่าออก
มันไถนาเลยเว้ยร้องเว้ยเว้ยเว้ย
สาธุสาธุอนุโมทามิกับหลวงพี่คมหลวงพี่วุฒิหลวงพี่น็อต
โบนั่นนะ ตั้ง ระบบ แอร์แวร์นะ
แล้วก็หลวงพ่อวิเชียรสมชายนะ
เออเออเออ อยู่ไหนงัดด้วยเดี๋ยวเราจะใช้ท่อเหลืองไง
ร่วมด้วยช่วยกัน ตั้งแต่สายๆแดดร้อนเลยเปรี้ยงกลางแดดแผดเผาเร่าร้อน
พี่เดนไปเต็มหมดแล้วมั้ง ตั้งระบบแอร์แวร์ใหม่นะปรับเปลี่ยน
เราก็จะไม่ย่อท้อต่อการสร้างบารมี ความอดทนเป็นมนต์แห่งความสำเร็จ
ไปขนาด
นี่เป็นแอร์แวร์ท่อเมนสองนิ้วแอร์แวร์ก็ขนาด
เอาสองนิ้วขยายมี
สี่นิ้วสูงสองเมตร
ตั้งมาสองเมตรเลย
แอร์แวร์ดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร
ต่อร้อนต่อแรง
แอร์แวร์จะเพิ่มช่วยเพิ่มแรงดัน เพราะในการปั๊มน้ำแต่ละครั้งจะมีอากาศ ก็จะอากาศจะเป็นดันน้ำ
นะ
ให้ในการช่วยเพิ่มแรงดันให้ดันส่งในที่สูงที่ไกลได้ดียิ่งขึ้น และทำให้ปั๊มประหยัดพลังงาน ไม่เสียหรือพังง่าย ทุสาธุอนุโมทามิกับทุกๆท่าน ที่ได้ มีประสบการณ์ได้แชร์ความรู้ดีๆ ให้เราได้นำมาพัฒนา ปรับใช้ประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่าง
อ่าต่อปั๊มน้ำแล้วเรียบร้อยมีการหยดนิด
ๆ น้ำคือชีวิต ให้น้ำให้ชีวิต เปิดปุ๊บอะไรปั๊บรับบุญทันที สาธุสาธุอนุโมทามิกับทุกๆท่าน
มดแมลงจะได้กิน
ใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมสร้าง
อ้าวใช้ได้ปิดขึ้นปั๊มเลย
ปั๊มบาดาล submerse แฟงกริงก็ได้
ปิดขึ้นแทงเลย
นะให้น้ำให้ชีวิต
อ่าต่อเสร็จน้ำไหลแล้ว
ขอความร่มเย็นมั่งมีสีสุขจงบังเกิดมีแด่ทุกๆทุกท่าน ที่เป็นเจ้าภาพบ่อบาดาล เป็นเจ้าภาพ ถัง ประปา ท่อน้ำหรืออื่นๆอุปกรณ์ รวมทั้งปั๊ม submerse ซึ่งเปลี่ยนไปเมื่อเร็วๆนี้ สาธุสาธุอนุโมทามิ ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแด่ทุกๆท่าน มีสุขภาพดีดี สุขกายสุขใจ ได้บุญได้กุศล ทุกๆคนทุกๆท่านเทอญเจริญสุข